ในค่ำคืนของป่าที่มืดสนิทยิ่งกว่าความมืดทั่วๆไปเพราะตรงกับคืนเดือนแรมสิบห้าค่ำ และก็ตรงกับวันพระใหญ่ซึ่งปกติแล้วจะไม่มีพรานคนไหนออกมานั่งห้างส่องสัตว์กันเลย เพราะนอกจากทัศนวิสัยจะไม่เอื้ออำนวยแล้วบรรดาพรานป่าก็ยังเชื่อกันว่า คืนแบบนี้เรียกกันว่าคืนเดือนดับมันเป็นคืนที่อาถรรพ์ของป่านั้นจะรุนแรงที่สุด เอ้ยขึ้นไปบนคาคบไม้แต่จอมพรานแก่ผู้ชำนาญไพรได้คัดห้างขึ้นเพื่อใช้สำหรับส่องสัตว์เหมือนกับปกติทุกครั้งที่เข้าป่า แต่ในขณะที่ตาจอมนอนหลับเอาแรงอยู่บนห้างนั้น จู่ๆก็มีเสียงเหมือนกับใครเอาก้อนหินปาขึ้นมากระทบกับห้างของตนอย่างแรง ใครวะกำลังหลับเพลินๆสะดุ้งหมด ตาจอมจึงลุกขึ้นมาแล้วชะเง้อลงไปดูจากบนห้างก็พบกับไอ้ขุนลูกชายของตนเองยืนจ้องขึ้นมาบนห้างแต่ก็ไม่ได้เอ่ยอะไร อ้าวไอ้ขุนมีเรื่องด่วนอะไรหรือเปล่าวะ ถึงได้มากลางค่ำกลางคืนแบบนี้ อ้าวขึ้นมาก่อนเช้าแล้วค่อยกลับบ้านกัน ขุนไม่ได้พูดตอบตาจอมได้แต่สยะยิ้มให้ก่อนที่จะรีบปีนขึ้นไปบนห้างของตาจอม แต่ในขณะที่กำลังจะถึงบนห้าง จู่ๆตาจอมก็หยิบปืนที่มีผ้ายันผูกปลายกระบอกเอาไว้ ยิงไปที่กลางแสกหน้าของลูกชายตัวเอง อย่างไม่ลังเล เสียงเสือร้องคำรามดังลั่นด้วยความเจ็บปวดก่อนที่จะทิ้งตัวลงจากห้าง แล้วนอนตายอยู่ตรงนั้น แต่ว่าร่างนี้กลับไม่ใช่ร่างของขุนลูกชายตาจอมแล้วมันกลายเป็นร่างของเสือโคร่งตัวใหญ่แทน ลูกไม้เดิมๆไม่ได้มีการพัฒนาเลยนะเสือสมิงอย่างพวกมึง คงไม่นึกละสิว่า จะเจอพรานป่าล่าสมิงแบบข้า <laughs> แล้วตาจอมก็ลงจากห้างไปจากนั้นก็ดึงมีดเหน็บที่ข้างเอวขึ้นมาก่อนที่จะทำการชำแหละเอาหัวใจของเสือสมิงออกมา แล้วก็ลงมือกินสดๆด้วยความเชื่อที่ว่าหัวใจของเสือสมิงจะทำให้ตนนั้นมีความกล้าประดุจเสือมีวิชาอาคมแก่กล้าพร้อมกับอายุไขที่ยืนยาว จากนั้นตาจอมก็กลับขึ้นไปนั่งบนห้างของตนอีกครั้งเพื่อรอล่าเสือสมิงตัวต่อไปเพราะบรรดาเสือสมิงพวกนี้ มันจะออกมาก็เฉพาะในคืนเดือนดับนี้เท่านั้น เวลาผ่านไปได้ไม่นานจู่ๆที่ด้านล่างห้างของตาจอมก็ปรากฏร่างของชายคนหนึ่งขึ้นมาคราวนี้ร่างนี้มาด้วยความกระหืดกระหอบแล้วก็ตะโกนเรียกตาจอมดังก้อง พ่อนั่นพ่อใช่ไหม ตาจอมที่กำลังนั่งห้างอยู่ก็มองลงมาตามเสียงเรียก แล้วก็เห็นขุนลูกชายของตน ยืนหอบเหนื่อยตะโกนเรียกตนอยู่ ตาจอมไม่ตอบอะไรแต่กลับโยนกลักไม้ขีดไฟลงไปแทนอันเป็นวิธีโบราณที่บรรดานายพรานแต่เก่าก่อนใช้ทดสอบว่าเป็นคนหรือเสือสมิง และเมื่อขุนเห็นดังนั้นก็รู้ได้ทันทีว่านี่คือการทดสอบจึงรีบหยิบกลักไม้ขีดขึ้นมาจุดไฟให้ตาจอมดูในทันที นี่จะพ่อ ฉันจุดได้ฉันไม่ใช่เสือสมิงหรอก เอองั้นเอ็งก็รีบขึ้นมาก่อนมีอะไรค่อยมาว่ากันบนนี้ ในป่าคืนเดือนดับนะ อะไรก็ไว้ใจไม่ได้ทั้งนั้น หลังจากที่ขุนขึ้นมาบนห้างในตอนแรกต่างคนต่างก็เงียบไม่พูดจาอะไรกันด้วยความที่ตาจอมนั้นไม่ค่อยสนิทกับลูกชายของตนเองมากนักส่วนมากจะทิ้งไว้ให้ผู้เป็นแม่ของขุนเป็นผู้ดูแลตั้งแต่เล็กจนโต เพราะตนนั้นต้องออกไปล่าสัตว์อยู่บ่อยครั้งแต่สุดท้ายขุนก็เอ่ยออกไปว่า พ่อก่อนพ่อจะมาผูกห้างที่นี่พ่อจำได้ไหมว่าเมื่อคืนพ่ออยู่ที่ไหน บ้าไอ้นี่ถามแปลกข้าก็เข้าป่าล่าสัตว์ของข้าไปเรื่อยนะสิวะ แล้วเอ็งทอมาถึงนี่เพียงแค่จะถามข้าเรื่องแค่นี้เนี่ยนะ แปลกคนแท้ ขุนลังเลในคำตอบของตาจอมอยู่สักพักแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร แล้วในเวลาดึกสงัดของคืนนั้นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น จู่ๆตาจอมก็รู้สึกแปลกๆกับร่างกายของตนเองเหมือนกับได้กลิ่นหอมมันโอชะลอยมาเตะจมูกจึงตื่นขึ้นมาหาต้นตอของกลิ่นนั้นแล้วสายตาก็เหลือไปหยุดอยู่ที่ขุนลูกชายซึ่งก็พบว่ากลิ่นนั้นมันมาจากลูกชายของตนนั่นเอง น้ำลายเริ่มไหลออกมาจากปากของตาจอมโดยไม่ทันรู้ตัว ความหิวกระหายค่อยๆเพิ่มพูนขึ้นอย่างบังคับไม่ได้ แล้วสติสัมปชัญญะของตาจอมก็ดับสนิทลงไปในทันที เสียงคำรามดังก้องปลุกให้ขุนตื่นขึ้น แล้วก็ต้องตกใจสุดขีดเพราะเบื้องหน้าของตนนั้นได้ปรากฏร่างของเสือสมิงยืนคล่อมร่างของตนเองอยู่ ร่างนั้นเป็นร่างของเสือสมิงอย่างชัดเจนแต่เสื้อผ้าอาภรณ์กลับเป็นของตาจอมทั้งสิ้นซึ่งนั่นก็แปลว่า ตาจอมนั้นได้กลายเป็นเสือสมิงไปแล้ว ใช่จริงๆด้วย พ่อกลายเป็นเสือสมิงไปแล้ว เมื่อขุนตั้งสติได้ก็รีบคว้าเอาปืนของตาจอมที่วางอยู่ข้างๆนั้นขึ้นมา จอเล็งไปที่ตาจอมในทันที พ่ออย่าเข้ามาไม่งั้นฉันยิงจริงๆนะ เสือสมิงตาจอมเหมือนกับไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้นมองเพียงแต่ว่าด้านหน้าของตนคืออาหารมื้อใหญ่อันโอชะเท่านั้น อย่าหยุดอยู่ตรงนั้นอย่าเข้ามา กระสุนแลบปลาพานพยันที่ถูกผูกเอาไว้ปลายกระบอกปืนลอยเข้าไปฝังอยู่ที่แขนของเสือสมิงตาจอมทำให้สมิงตาจอมต้องถอยหลังออกไปด้วยความเจ็บปวด โอ้ยไอ้คน มึงยิงกูทำไม ความเจ็บปวดที่ถูกยิงทำให้สติของตาจอมตื่นขึ้น ขุนก็ถึงกับต้องมึนงงเพราะจู่ๆเสือสมิงที่อยู่ตรงหน้านั้นก็กลายเป็นพ่อของตนไปแล้วถึงกระนั้น ขุนก็ยังไม่ยอมวางปืนลงแต่กลับเอานิ้วเข้าไปในโกงไกเตรียมที่จะยิงอีกครั้งหนึ่ง ไอ้ขุน นี่เอ็งจะทำอะไรหูพ่อมึงนะ ฮึพ่อเหรอ มีพ่อที่ไหนกันบ้างที่กินเมียตัวเอง ฮะมึงว่าอะไรนะข้าเนี่ยนะ กินแม่ของมึงไอ้คนจะพูดจะจาก็หัดคิดซะบ้างนะ พ่ออาจจะจำไม่ได้แต่ฉันจำได้ดียิ่งมาเห็นพ่อกลายร่างเป็นเสือสมิงแล้วฉันยิ่งมั่นใจ ในคืนนั้น ก่อนที่จะถึงคืนเดือนดับนี้ฉันกลับมาบ้านเปิดประตูเข้าไปก็เห็นเสือสมิงกำลังค่อมร่างแม่แท้กินเนื้ออย่างหิวกระหายฉันจึงยิงไปที่เสือสมิงหนึ่งนัดแต่กระสุนกลับไม่ระคายผิวเลยแม้แต่น้อย แล้วมันก็กระโจนหนีออกจากบ้านไป แต่ฉันจำได้ว่าชุดที่เสือสมิงตัวนั้นใส่ ก็คือชุดเดียวกันกับของพ่อนี่แหละแล้วฉันก็แกะรอยตามมาเรื่อยๆจนกระทั่งพบกับพ่ออยู่บนห้างนี้ อย่าปฏิเสธนะว่าเสือสมิงตัวนั้นไม่ใช่พ่อ เมื่อตาจอมได้ฟังที่ขุนเล่าภาพอันเลือนลางในเหตุการณ์ที่ตนกลายร่างเป็นเสือสมิงแล้วก็กินเมียรักของตัวเองก็ค่อยๆปรากฏขึ้นมาในใจตน แต่จอมก้มลงมองที่มือทั้งสองของตนที่เปื้อนเลือดยังไม่อาจให้อภัยได้ มีหนำซ้ำ ยังเกือบฆ่าลูกชายของตนเองไปอีกด้วย ทำให้ตาจอมรู้สึกผิดบาปเป็นอย่างยิ่ง ข้าจำได้แล้วเอ็งยิงพ่อเถอะให้พ่อชั่วคนนี้ได้ตายด้วยน้ำมือของเอ็งดวงวิญญาณแม่เอ็งจะได้สงบสุขในปรภพ ถึงแม้ขุนจะไม่ได้ผูกพันกับพ่อเท่าไหร่แต่ความทรงจำต่างๆที่พ่อเคยอุ้มชูหรือแม้แต่เอาขี่คอเล่นในวัยเด็กก็ประดังเข้ามาไม่ขาดสาย ทำให้ขุนลงมือสังหารพ่อของตัวเองไม่ได้จริงๆและได้ทำท่าวางปืนลง แต่เมื่อตาจอมเห็นดังนั้นก็รีบปล่อยสติให้หลุดลอยออกไปเพื่อกลายร่างเป็นเสือสมิงอีกครั้งแล้วก็ขู่คำรามใส่ลูกชายของตนเองเพื่อเป็นการบังคับให้ขุนตัดสินใจฆ่าตนเองได้ง่ายขึ้น ขุนเห็นดังนั้นจึงรีบจ่อปืนเล็งไปที่เสือสมิงด้วยสองมืออันสั่นละลิกในตาแดงกลำน้ำตาไหลออกมาไม่หยุด มือในโกงไกก็ค่อยๆเหนียวลงไปช้าๆ เลยไปไม่ไกลนักได้มีพระธุดงค์ชรารูปหนึ่งกำลังนั่งสมาธิกรรมฐานอยู่ แล้วท่านก็รับรู้ด้วยญาณทัศนะว่าลูกชายกำลังจะทำการปิตุฆาตบิดาตนเอง ซึ่งถือว่าเป็นกรรมอันหนักปิดทางสวรรค์นิพพาน ซ้ำยังต้องตกนรกขุมสุดท้าย จนแทบไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด หลวงตาเห็นดังนั้นด้วยเมตตาจิตที่มีต่อสัตว์โลกท่านจึงเดินทางไปยังห้างของตาจอมในทันที แต่ระยะทางจากกลดไปยังห้างของตาจอม แม้ว่าจะไม่ได้ไกลนักแต่หากเดินหรือถึงขนาดวิ่งไปก็คงไม่ทันการแน่นอน ท่านจึงสำรวมจิตให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิ ก่อนที่จะก้าวเท้าออกไป แสงสว่างปรากฏขึ้นรอบกายท่าน ทำให้สภาพป่าด้านข้าง เหมือนกับจะเคลื่อนตัวกลายเป็นภาพเลือนลาง ในที่สุด ภาพนั้นก็ได้หยุดลงแล้วก็ปรากฏภาพห้างของตาจอมขึ้น ซึ่งอิทธิฤทธิ์ที่ท่านได้ใช้ไปนี้ หลายๆคนเรียกกันว่าวิชาย่นระยะทางนั่นเอง หยุดก่อนเถอะโยม เสียงของหลวงพ่อดังขึ้นแต่นิ้วของขุนก็สับไกลไปเสียแล้วทำให้กระสุนวิ่งออกจากรังเพลิงไปด้วยความรวดเร็วแต่หลวงตาก็ใช้พลังจิตอันเข้มขลังจ้องไปที่กระสุนลูกนั้น ลูกกระสุนก็ระเบิดแตกออกกลางอากาศในทันทีทำให้สติของตาจอมกลับคืนมาอีกครั้ง ขุนถึงกับมือไม้สั่นเพราะถ้าไม่มีพระธุดงค์มาหยุดลูกกระสุนเอาไว้ ตนนั้นก็คงจะได้ชื่อว่าฆ่าบิดาตนเองแล้ว ลงกันมาก่อนเถอะโยมคุยกันแบบนี้อาตมาเมื่อยคอน่ะ เมื่อทั้งสองลงมาแล้วก็ก้มลงกราบหลวงตาในทันทีหลวงตาพยักหน้ารับก่อนที่จะสรุปเรื่องราวทั้งหมดให้ทั้งสองคนได้ฟัง โดยที่ทั้งสองคนยังไม่ทันได้เล่าเรื่องราวใดๆให้หลวงตาได้ฟังเลยนับเป็นความอัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งที่จะเกิดขึ้นเฉพาะกับผู้ที่สำเร็จวิชาแปดเท่านั้น การที่โยมพลั้งมือฆ่าภรรยาตนเองไปล้วนแต่มาจากกรรมเก่าที่เมื่อชาติก่อนโยมเคยถูกภรรยาฆ่าตายมาก่อน พอมาชาตินี้ภรรยาของโยมก็ได้รับกรรมนั้นคืนไป อันถือเป็นการสิ้นเวรสิ้นกรรมกันไปแล้ว ส่วนโยมลูกที่กำลังจะฆ่าบิดาตนเองนั้นกำลังจะทำกรรมใหม่และเป็นกรรมอันหนักยิ่งดีที่ยังพอมีกุศลกรรมมาให้ผล ให้ได้มาพบเจอกับอาตมาก่อน เมื่อทั้งสองได้ฟังดังนั้นจิตใจที่เป็นอกุศลก็ค่อยๆทุเลาลงแล้วก็เข้าใจในกฎแห่งกรรมมากขึ้น จากนั้นหลวงตาก็สอนให้ทั้งสองคนรู้จักการเจริญสติโดยให้อยู่กับลมหายใจเข้าและออกเนืองๆจนตัวรู้ของทั้งสองคนตื่นขึ้นซึ่งสัมมาสติตัวนี้จะเป็นตัวกำจัดอวิชชาอาถรรพ์เสือสมิงในกายของตาจอมให้หมดไปและในที่สุดก็จะกำจัดกิเลสในใจตน จนเห็นทางพ้นทุกข์ จำไว้นะโยมอดีตที่ล่วงมาแล้ว เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้ส่วนอนาคตที่ยังมาไม่ถึงเราก็ทำอะไรกับมันไม่ได้เช่นกันดังนั้นขอให้โยมอยู่กับปัจจุบันขณะ ถ้าปัจจุบันดี อนาคตก็ต้องดีนะโยม ทั้งสองก้มลงกราบหลวงตาอีกครั้งการกราบในครั้งนี้เต็มไปด้วยความปิติในธรรมและเมื่อเงยหน้าขึ้นมาพระชราที่อยู่ตรงหน้าก็ได้อันตรธานหายไปแล้ว ทิ้งไว้เพียงความซาบซึ้งในธรรมะของพระพุทธองค์ที่ไม่ว่าจะผ่านไปนานสักเพียงใด ขอเพียงมีผู้เจริญรอยตาม ธรรมะนั้นก็จะคงอยู่ไปตราบนานแสนนาน